Dire's courier has been killed.
ยกมา Telekinesis ครับ ทางด้านฝั่งคุโรกี้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ จีก็ย้ำต่อทางด้านซูเมลฮะ ถอยได้หรือเปล่าครับลุยสวนมาแตกคู่เลยครับ double kill นะ ดี เอ็ม ฮะ ไปมารออยู่นะครับยังไม่ทันได้เตรียมใจครับผมโดนไปอีกแล้วซูเมล
Radiant's middle tower is
เอาสเปกเตอร์มาจมๆครับแล้วโดนจับตายรัวๆฮะไม่มีปากไม่มีเสียงครับจะเถียงอะไรใดๆทั้งสิ้นฮะ งานหยาบหรือแบบนี้ เปิดไมค์ครับคอน
Bottom tower is under
ไหลยังต่อตีแสนฝั่ง บี ซี เอ็ม ครับ บี ซี เอ็ม เรียบร้อยฮะ
Radiant's bottom tower has fallen.
ด้านบนนี้ครับยูริกิครับบอทเทิล เอ็ม ซี ครับ ทันทีที่ทิ้งเลนนี่
Dire's middle tower is under
พลังของด้านฝั่งทีม OG นี่ so strong จัดฮะ ไลชโดมาครับแอโร่ยัดไปดักด้านฝั่ง เอ็ม ซี ครับ เรียบร้อยครับ เอ็ม ซี โดน บี ซี เอ็ม ครับปิด damage เปิดไปครับสครามครับปาดหนึ่งต่อครับปิดที่ด้านของไซกาบอกที่เข้ามา เทควิชั่นครับผมซะเยอะเลยครับโหนี่คือวางวอร์ดไว้หน้าป้อมนะ
Radiant's middle tower is under attack.
วาครับ แอโร่มาโยกลงไป จี เอส
And over here, Radiant.
บาร์ตกอตไปครับผมชิวครับตัดทางด้านฝั่ง จี เอส ต่อฮะ ตอนนี้สเปกเตอร์พยายามจะไล่ครับโอ้โหนายบีเซฟแล้วก็ยูโรกิ ด้านหลังนี้สแกตเตอร์หน่วงมาเซนชิวครับชิวก็ไม่น่าจะรอดนะ
Radiant are scanning for enemies. Dire's middle tower is under
ไปแล้วโลชามันก็อ้าวโผล่มา บอลที่พิเศษครับทางด้านฝั่งพิกกี้ครับละลายไปอย่างว่องฮะ และนี้ครับได้ไปเอเจซมิลทอก็มีแล้วหน้ายูริกิส่วน เอ็ม ซี ครับติดอยู่ในกลางวงล้อม หนึ่งห้า ครับไม่ไหวฮะ เรียบร้อยไปครับ มิลาน่าเอจิเหลืออยู่โอ้เกือบเกือบสามนาทีฮะสบายสบายครับ ตอนรับ เอ ที เอฟ ครับมีวอร์ดจากไฮกราวอันลิสต่อยแล้วก็ซาซอครับ ฝั่งนี้ก็ยิงมา ทางด้านบอดี้มิคิเซสครับผม ของรูบิก ฝั่งด้านเอ่อซูสก็นี่ครับมาเป็นอีทูเบตครับไว้ increase damage เวทมันหนักนะ OG ครับจะไม่ปล่อยเกมหนึ่งให้นิกบ้า ก็ลงแล้วครับเปิดเข้าไป บอลจิมมี่คิเซครับไซเลนชิวครับ อีกก็ทำการรีบาวในนี้ฮะ ยกไปครับด้านมึงเด็ด อัดเข้ายัดต่อที่ เอ ที เอฟ ลิวุฒก็ช็อตไล่ไปฮะ ทุบยาวต่อสแคตเตอร์ครับผมเปิดทางไปครับบิดหน้าโดของฝั่งดีเอ็มไปได้ฮะ แบล็กเกอร์แท็กมาที่ไทกะ ไงต่อครับพีเกเปิดเฟสโกเลมครับยืนใส่ฮะ
Is Dire going to let that middle tower go?
เมลถอยส่วนวันนี้ครับมาแล้วพิเศษยอนมาครับ เอ็ม ซี ตัดท่านยูริกีก่อนฮะแคลรี่ครับมิลาน่า ผู้บริหารขาดคำครับโดนดักเลยฮะดักหน้าเน็ต บอลนี่มิกิเซครับยอนไปครับนี้ใส่นั่นฝั่งเดียม เดียมถอยมาพักเราอยู่ไปที่นั่น เอ ที เอฟ ครับ แล้วนี่ก็จีมาต่อครับสเมลค้ำแนวหน้าไหมฮะ ลูกี้คอครับทีมซอแทบจะไม่เข้ากันเลยทีเดียว สกอร์เป็นสิบเอ็ดต่อห้าตอนนี้
Dire's middle tower is under
ลากมามาสแกตเตอร์ผมมาล้วงไปได้ครับไทกาเรียบร้อยฮะ ฝั่งนั้นเจจะถอยครับถอยไม่ได้ครับโดนซูก็สแปมช็อตลงเรื่อยๆฮะ โดนมาก็ยัดลงต่อช็อตลงอัดกลางหัวไปครับเรียบร้อยครับถึงนั้นฝั่ง ชิว
Radiant are scanning for enemies.
ไม่บี เค บี ก็สกาดี้อันนี้ เปิดครับยัดไปครับไมโครโทร โดนหรือเปล่าหวานจ้วงมาตรงนี้ปิดดาเมจไม่ได้ครับเดียม ช็อตเปิดมาเจอทัสเมลดาบเขียวยิงไว้แยกล่างลงครับผมเปิดด้านโดของฝั่งฮอนครับ โดนสลับครับไปมาเนี่ยสเมลก็ไม่รอดครับได้เกี่ยวแค่นั้นไทกาครับก่อนที่เขาจะละลายไปฮะ double kill นะเดียม บี เค บี ไปว่าพายรอยัดลงต่อ ด้านนี้เอเทียครับผมเปิด บี เค บี แล้วก็ถอยด้วยชิการครับ ตัวของทางฝั่งเจสก็เรียบร้อยครับโดนยูนิเคกระโดดยิงฮะ
And now you are kitty litter.
แกตเตอร์ดึงมาริฟเนีย ล็อกผ่านไป เอ็ม ซี โดดโดดไม่ได้ครับ โดนล็อกไม่นาน เดอะกอดครับผมเปิดก็รีเช็ค ยกมาเทเลซีครับพายมารออยู่ไฟครับ ชุดใหญ่บทไปเลยครับแสนฝั่งสเปกเตอร์ซูเมลก็ปล่อยเมาส์แน่นอนฮะ โอ้มิลาน่าหนีฟาร์มจะได้ damage เพิ่มเติมมาคือขี้ใหญ่ครับ แน่นเครื่องใจครับมิลาน่าตอนนี้ ปีศาจร้าย ทาเลนนี่คือเอามาเป็นสายยิงธรรมดาอย่างเดียวครับสามห้า damage ครับเติม attack speed จากการโดดครับยิงยันแล้วต่อ
Dire's top tower.
ดาซูเมลตรงนี้ก็จัดการครับ
And now you are kitty litter.
ชูเวสไปได้ผม
Radiant's middle tower is under attack.
เผาไปครับสิบสอง damage ต่อวินาทีไอไฟบอล อยู่ปาขึ้นมาแล้วก็เราเปิดมาเลยครับ ยังไงต่อ จีไปยูริกิก็ยูริกิโดนออกฮะ ด้านฝั่งกลางนี้ครับทุบไปทุบไปอีกหนึ่งทีไม่ทันฮะ แอโร่นำร่องกันต่อครับเอ้า ไล่ก็ไทกาส่วนบีซีมันก็จัดการด้าน จี เอส ไปครับผม ได้บอลมาจิกมาติดลูกครับ เอ ที เอฟ เอฟชิวการไปถอยก่อนฮะตอนนี้ เอ็ม ซี ก็จะแปลงร่างแล้ว พอเวลยี่สิบมาก็จะได้ขี้ใหญ่แบบเบิ่มๆตอนนี้เป็นเมลครับโดนล็อกขาต่อฮะ โดนหลบไปมาครับทางด้านของฝั่งซูเมลซูเมลก็โดนกลับที่เดียวครับโดนไพรอไปหนึ่งทีครับแล้วก็เพื่อนช่วยสไลด์ เพื่อนช่วยสไลด์อีกรอบผมเข้ามาเยอะเลยครับ ด้านของฝั่งชิวก็พยายามจะแตกครับแล้วก็ทะลุก้อนบราดสองทีปิดงานไปเลยแล้วกันก็ซูส
Dire's top tower is under attack.
มาวรานครับไล่ตี tower ต่อฮะ ด่านนี้ซื้อเกิดมาครับตัวของฝั่งสเปกเตอร์ครับโอ้สเปกเตอร์ซื้อเกิดเลยเหรอ
Dire's top tower.
แต่นี้รีกู้กลับมาครับทางด้านฝั่ง OG ฮะ
Vent.
ยืนยิงยิ้มยิ้มเลยฮะ หมอที่ปฏิเสธมาครับผมจัดหนักครับชูแอดโดดออกไปได้ครับส่วนยูริเกตการที่จีเอสไปฮะ เข้ามาใกล้ก็ขี้ใหญ่นะ ขี้มาแบบเดือนเลยนะ รอไปแล้วก็ถอยกลับมาก่อนเท่านี้ ถอนงัดดึงกลับมาเฮกเปิดสวนเข้าไปแล้วก็ทันเดอร์กอดปลาครับเข้าย้ำต่อ ด้านฝั่งอีเทลถอยไปนู่นครับยูริกิครับจัดการด้วย จี เอส ไปครับอีกหนึ่ง ยกมาครับยังไงดีกุโรกี้โดนครับล็อกขาแล้วต่อ ฝานจ้วงผ่านไป ยูริกิ โดนออกก็บอกไม่โดนเกี่ยวด้วยนั่นสแกตเตอร์ฮะ และเฉือนเปิดมานี่ครับเอจิสเวียนเท่าล่วงไปฮะ ขึ้นมาใหม่ครับมันมาสดไปสดครับโดนโดนไปครับนี้อันติ ไปโดดมาโดนกลางบอกแล้วท่านยูริเกะก็กัดฟันครับกด บี เค บี ครับยิงพิกกี้ตายครับแล้ววาร์ปทันหรือเปล่าวาร์ปไม่น่าทันครับซูเมลได้ไปเป็น double kill ครับ ด้านนี้ชูแวก็ดีดตัวออกไปครับเปิดมาอลิสต่อยครับผมเพื่อประคองนั่นฝั่งดีเอ็มให้กลับบ้านฮะ สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ดครับทางดาโดของฝั่ง OG ครับ จิวกาศเปิดไล่ฮะ วิ่งแล้วเกมเมอร์ครับดึง position กันนิดนึง เปิดมาครับเฮกไปครับเขาก็สไลด์ช่วยกันอยู่ดีฮะ เป็นภาพเดิมกับสตาร์เลอร์สตันไปเขาสไลด์ช่วยไหม แล้วหันหน้าไปหา ยิงยัดไปครับยูรกีอัดเต็มครับที่นันสเมล ยิงกดต่อครับกระสุนลอยตามเป็นพวนครับคิดข้อแตกสองดอกครับไม่รอดครับ อาจารย์อันดาอิงแล้วนี่ครับทำการโฮกเปิดไปครับแล้วก็ไล่บุคเยียต่อโดดหลบที่นั่นฝั่งนิมบัสไปก่อนนี้ ตรงกลางของยูกิครับซอยครับ นั่นคุโรกิครับแล้วต่อยมาต่อฮะ ซัดไปนั่น เอ ที เอฟ เอ ที เอฟ จะวาร์ปหรือเปล่าฮะ ไปมารอหยุดไว้ผมไม่ให้วาร์ปกับทะลุ บี เค บี ไปแล้วนิมบัสยัดลงหัวต่อเรียบร้อยครับทิปซอฮะ แตกกันละนาวครับผมจังหวะนี้ เสียไปสามตัวครับทางด้านนิกมากาเล็กซี่ครับ ส่วนมิลาน่ายูริกิก็ยังคงมีเอเจเล่นครับไว้ขึ้นบ้านต่อฮะ ซื้อเกิดมาอันดาอิงแล้วก็ทางด้านฝั่งตัวของฮูดวิง ได้ไหมอันดาอิงซื้อเกิดไม่ได้ครับเป็นทิปซอครับกับทางด้านฝั่งสแนปไฟซื้อเกิดครับ เอ็กเปิดมาไล่ต่อลืมเปล่าเฟดโบไปก็จะนี้ แต่ได้เฉือนไปทีครับถอยครับเอ็นเอฟ เกิดเลยก็เจาะพันมา กาเปิดไปปั๊มสลิงสู้ครับผมตอนนี้ดาสเปกเตอร์เก้าพริบตาผมไล่เก็บงาน เก็บดึงไปแล้วหนึ่งก็โดนเอารัสทีนี้ครับก็รีบาวครับเหยียบเข้ามาต่ออีกหนึ่งครั้ง ตาสตอก็ใส่หนักเข้าไปดาโดของฝั่งนี่ครับถอยมาครับเซลตรงนี้ก็พาวรอครับหยุดไวครับแล้วก็ กดทันตกอนปลายออกแล้วก็ยิงช่วยคีไต่กระจุยฮะ
Radiant's bottom barracks has fallen.
เปิดมาอยู่นี้ครับ กดฮอนเล็กฮอนใหญ่ฮอนอะไรไม่รู้ไปเฮกเขาครับผมแล้วก็โดนสวนสักงานฮะ ยิงยับเลยครับกระโดดมาเออสปีดครับไล่มาครับทางด้านฝั่งยูเกหลังนี้ครับคุโรกิตาย ด้านนี้ก็รอก็หัวเจ้าต่อยูรกิครับมีการโบกไอ้โบกชูแวครับผมจากการนั้นตัวของเอทีเอฟครับทิปเปอร์ซอดีเซครับช็อตยับยับใส่นั่นฝั่ง จี เอส ครับเรียบร้อยไปครับทีมไว้เลยฮะ ซื้อเกิดมาครับทางด้านของฝั่งสเปกเตอร์ครับไม่รู้จะเล่นอย่างไร แล้วตีหน้าของทาวเวอร์ไปครับ เกมนี้มาครับเป็นเทพเกมแรกครับทางด้านฝั่ง OG มารอหยุดกันไว้ครับ ดี เอ็ม สาวครับอัดหนักเตะครับที่สเมลก็ปิดกล่องลงจะได้ครับเรียบร้อยครับจีจีคอ ก็เป็นด้านตัวของฝั่งทีม OG ครับผมชนะไปก่อนในเกมแรกครับ
Radiant Radiant has a rising ruin.
อินวอเกอร์ว่ะแกนมาสเตอร์ กับทางด้านเลเซอร์แกนมาสเตอร์ปรมาจารย์อินวอเกอร์กับทางด้านฝั่ง เลเซอร์เจอกันนี่หว่า เลเวลสามสิบ mid lane battle นี่คือเอาการเล่นบ่อยมาวัดกันเลยวะเนี่ย เกมย้อนได้มาครับฝั่งด้านซูเมลครับโดนไปหนักแล้วเรียบร้อยฮะมาถึงก็เลเวลสามสิบ battle แล้วฮะ อย่าบอกว่าไทการอดไทการอดเฉยครับโอ้โห ยังไงดีครับเนี่ยยูริกิได้ first blood ครับ ยิงดึงบาฮะจังหวะนี้ ซีรีส์ไปไหนจะได้มาดีเอ็มก็ถอยครับ
Out of your mind.
ผ่านไปห้าทีตอนนี้สกอร์ไม่ได้กระเตื้องอะไรมากมายครับทางด้านฝั่งพี่กี้ครับคาสไตล์คีปป่าฮะ ก็มาหา เอ็ม ซี เอ็ม ซี ก็ดูเลือดส่วนนะฝั่งนี้เวฟฟองเขาซัดเลยครับ เอ็ม ซี สอบเวฟไปครับ โหสแนป อี พี ไหม ดูดูใบครับตอนนี้ลงมาต่อเยียร์พระชู แล้วก็ดิซิเลตมาครับ โหสแนปก็อัดผังกันไป หนึ่งตอนนี้ก็ตอนนี้ทางด้านนิกมาแล้วก็ทางด้าน OG บ้านกันมาสุดๆก็โซนไปฮะ อี เอ็ม พี ก็ไล่มานาไอเทียไปก่อนนะตอนนี้ไม่ให้ไดครับเขาไปดูดมานา ไอคีก็บอกซัดเลยครับตอนนี้ก็ละลายไปเรียบร้อยอย่างว่องครับทางฝั่งคุโรกิ ก็เจอมาซี่บัฟไปแล้วก็ต่อยครับขาดขึ้นครับฟิล์มย้อนเข้ามาครับ สอบเวฟดึงไปก่อน ด้านนี้ก็โมสแนปเปิดไปใส่ครับที่ได้โลของ เดดโบเพชเดดโบเพช จะล่วงไปอีกทีเดียวล่วงไปครับแรกนั้นไทกาครับโดนเปิด อี พี ขั้นกันไว้ฮะ โยกหลบกันมาครับสกอร์เป็นสองต่อห้าครับแต่เงินของด้านฝั่งนิกมานำอยู่ หนึ่งเค ฮะ ฟอร์มเรดิโอไล่มาครับเต็มๆครับพีเซียมจัดหนักใส่เจส เจสยังพอครับสติ๊กแล้วก็กันไว้อยู่ส่วนนั้นไทกาเรียบร้อยฮะ อาร์เซอร์ฟิลเปิดนะครับพีเซียมจัดการได้แล้วก็ไอโอครับเรียบร้อยเจสครับล่วงไป ส่วน ดี เอ็ม จะถอยหรือเปล่า ดี เอ็ม ยังลุยต่อได้ครับผม โอ้ฆ่าตัวตายคีป่าฮะเยี่ยม เกือบโดนนะเลเซอร์เกี่ยวแล้วเมื่อกี้ ฟาฟิลครับเกี่ยวไปฮะ คุณวอลเกอร์โดนดูดเมจครับบอกแล้วก็กิมย้อนเข้าไปหนึ่งฮะ บี ซี เอ็ม ถอยครับโดนปวยดัดยัดไปครับ เอ็น จี จะเอาให้ได้ครับผม
Dire's middle tower is having a If you're looking for Radiant's bottom tower, better hurry.
ริมย้อนนี่ก็ด่านนี้ยังไงต่อ สาวเลยครับฟอร์ไซโลครับ
Radiant's bottom tower is under
สโลมยาวของคุโรกีแรกหน้าโนของไท
Many a grave is hidden in these woods.
กาไปฮะ เออเชคเกอร์กับด้านดิลัปเตอร์
Radiant's getting friendly with Dire's bottom tower.
ฟาฟิลดิ้งมา
Good luck to Radiant's middle tower.
โดนช็อตก็ตัดไปเอทีเอฟครับเข้าจี้ครับใส่นันชัว พาซาฟิลไปแตะขอบต่อครับดับเบิลคิวไปเลยครับทางด้าน เอ ที เอฟ ที่กันมาแบบเปลี่ยนไฟครับตอนนี้
Look at Dire's bottom tower set.
เปิดมาทอร์นาโดปาดสาวและ อี เอ็ม พี ครับบอลซ้อมเหยียบพาดีเอ็มเข้ามาแพ้เกมส่วนมอฟฟี่ก็สาวครับดูอัดทางด้านฝั่งพิกกี้ไปเลยครับไม่ให้เอ็กโคสแลมฮะ
The drought, one less
แตกไปสามตัวครับทางด้านฝั่ง OG ครับ ไปครับ double kill ไปแล้วครับ ดี เอ็ม ครับหมดไปใส่หน้าโนของฝั่ง เอ็ม ซี ครับไล่ต่อครับที่ดาวเรเจอร์ดาวเรเจอร์ครับมาจอยไฟที่เมื่อกี้ของ ดี เอ็ม ไปเลยฮะ เรียบร้อยครับ
Do Radiant want their middle tower to fall?
อยู่ดีก็อยากได้ ปั้มฮะ
And here's the fortification
ไหลมาทีละตัวแบบนี้ครับก็พังงาดไปเลยฮะทางด้าน OG ก็ยังนำ สอง เค ครับ เชื่อกันไปครับพิกกี้ อี เอ็ม พี เปิดทอร์โดไปฮะ มานาหมดร้อยวอลสต็อปเหยียบไปต่อฮะ ดูมไปเลยครับจัดการหน้าโนของฝั่งไมค์คอนโทรลไปเรียบร้อยฮะ
Dire just fortified.
สโมกไม่อยู่นะครับทางด้าน OG ครับ เข้าไปเจอทางด้านดาวเจอร์ทอร์นาโดเปิดมาฮะ เมทิโอยต่อซายสตรองเด็กคุกกี้ไปครับต่อยยับยับเลยฮะลูดไปฮะทางด้านสเมลไหวไหมไม่ไหวครับ บี เค บี เปิดมาเดินทนไปนะฮะ ดูด damage มาไงต่อครับดู damage ยับดูอัดทางด้านฝั่งเอทีเอฟไปเอทีเอฟครับดู damage มาสุดปอด สุดปอดใส่หนักเยี่ยบอลแต่เอก็ละลายครับทางด้านของฝั่งยูริกิสวนไปฮะ ฮาซาฟิลครับนวดกันมาอัดทางด้านฝั่ง เอ็ม ซี เอ็ม ซี ถอยแล้วครับกริมย้อนกลับมาครับซัดต่อฮะ เมทิโอครับง้างแบบเน้นๆไม่รอดครับผมโอ้โหเมทิโอเต็ม
Radiant's middle tower is under
ยกสดชุดใหญ่อย่างเงี้ยทอร์นาโดปาดมาไม่โดนพิกกี้พิกกี้ผมจะง้าง สตาร์ทหน่อยครับแต่ก็โดนงัดกลับมาเดี๋ยวนี้ครับ
Radiant's courier The other.
ระเบิดกลางอากาศไปครับพิกกี้ ทีมไวครับนิกมา
Do Radiant want their middle tower to fall?
แกล็กซี่ ไล่มาจากนี้ครับ เอ ที เอฟ ครับ บี เค บี ไปแล้วก็ต่อยฮะเวฟฟอร์ก็มาครับทางด้านยูริกิครับซัดไปเลยครับ เอ ที เอฟ ครับเดินโฉบเฉียวจังหวัดชวีครับโดนมอฟฟิงต่อยล่วงไปฮะ ดานี่ผากครับดึงออกหรือเปล่าเอ็กโคสแลมมาขั้นไว้แสนยูริกิยูริกิครับถอยมาครับปรับสแตทลงได้ครับสเมลคุโรกี้ครับนี่สไตร์จะดักครับดักไม่โดนครับ บี ซี เอ็ม จี เอส ครับผมเข้ามาฟาดครับอันดับที่ไซด์ผลักดึงไว้ก่อน จะตามต่อก็ไม่ได้ครับผมวางรั้วขั้นกันไว้ครับไทกะ เปิดมาจังหวะนี้ก็ กักลงกันไว้อ้าวโดนครับสอยไปครับไทกะ
You weren't meant to see.
พยายามทำผู้เล่นให้เหลือเยอะกว่า จะเข้าโรชาเลยครับทางด้านโดของฝั่งทีมนิกมาอันติเอาโรชาครับ เอ็ม ซี ยูริจะปล่อยหรือเปล่าฮะ ซื้อเกิดมาครับดิลัปเตอร์ดูท่าจะไม่ทันครับเอจิตน่าจะลงก่อนเอาเหยียบมาเดี๋ยวนี้ก็ชูเวฟฟอร์ไปเอจิตครับผมมงเน้นๆแล้วครับยูรากิครับยูรากิบอกว่าอร่อยเหลือเกินฮะด้านฝั่ง เอ ที เอฟ ดู damage มาครับเอาเป็นร้อยแล้วกันฮะเอาเป็นร้อยแล้วกันแต่ เอ ที เอฟ ก็ไม่ได้ใช้ damage ตรงนั้นครับ ได้เลยครับแล้วตอนนี้ก็ซัดลงต่อเซสเมล ยังไงดีครับติดสตาติกซอบอกนั่น จี เอส ครับบอกจะพา relocate แต่ก็ไม่ได้โดนนะครับ silence ไปก่อนฮะ เรียบร้อยกันไปครับฝั่งด้าน จี เอส ครับแตกพ่ายครับผม ทีมไว้ครับนิกมากาเล็กซี่ครับ double kill นั่นชัยกาบเลยฮะ จะขนาดนั้นกันเลยทีเดียวเชียว ยืนมองนั้นบาแรกแตกครับตอนนี้ ดีดมาครับใส่นั่นพิกกี้ฮะโดนสวนไปชูเปิด บี เค บี ต่อยครับต่อยก็ไม่ไหวฮะ แต่ก็เป็นการบริจาคร่างกายครับผมให้เพื่อนตีนั่นบาแรกครับแตกไปฮะ
Сейчас поиграем.
เดินข้างครับโดนเปิดหรือเปล่าฮะ ยูรากิก็ฟอร์มไปครับซันสไตร์ลงเต็มก็ใส่ได้ เอ ที เอฟ เอ ที เอฟ เรียบร้อยฮะ ล่วงไปครับเอ้ยอะไรหล่นวะน่ะไททันซิเวอร์ และนี่ก็ว้าวแล้วครับ เอ็ม ซี ฮะจับคนช้าหนึ่งนายหรือเปล่าอินโวเกอร์ครับไหลมาแล้ว ไหลมาแล้วฮะ move speed ไวจัดเซนที่กับออฟเซอร์วอร์ดดักไว้อยู่เซนนั่นฝั่ง บี ซี เอ็ม บี ซี เอ็ม โดนก๊าซลงไปแล้วก็ยืนยิงอยู่ครับโดนอินเฟอร์เวทแล้วก็ดูมันแล้วครับเรียบร้อยจะ relocate ทันหรือเปล่า ไม่ทันก็เป็นร่างไร้วิญญาณครับ โอ้โหแล้วรอดักครับผมจัดการด้านฝั่ง จี เอส ครับหลุม portal อยู่ตรงนี้ฮะ ทำ creep รอครับยูโรกิฮะด้าน จี เอส ครับเรียบร้อยไม่มีเหลือ ทำ creep มาผมจะตีทั้งด้านโดของ tower ล่างครับ แล้วก็อาจจะจัด barrack ไปเลยหรือเปล่าครับ ดาวเรนเจอร์อีกยี่สิบวิเกิดนะครับ
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ซัด tower กันไป
He's wrong.
Aegis of Immortal หมดพอดีครับทางด้านฝั่งยูรุกิฮะ เอา อะไรวะเนี่ย สามสิบห้านาทีจบเกมโอ้โหอีกห้านาทีก็ไม่ให้ รอ replay หน้าเปียกเลย จะจบก็ไม่จบให้ที ก็เป็น OG ชนะไปครับชนะ Nigma ไปสามสิบห้านาทีครับโอ้โหบทจบในคราเดียว ก็เกินต้านแล้วครับสำหรับทางด้านฝั่งมอร์ฟิงครับผม มอร์ฟิงนี่มันออนไลน์ไปจัดแล้วค่าสิบเอ็ดตายศูนย์ครับ จบจบกันไปครับ mid laner เป็นอินโวเกอร์เจอกับนั่นเลเซอร์ ดูท่าทางก็ มันเป็น double farm ครับเลเซอร์แล้วก็ดาวเรนเจอร์ครับเป็นเน้นแบบทนในเลนมากกว่าไม่ใช่ตายแบบเละเทะอะไรกันขนาดนี้นะ แน่นอนว่าในช่วงบีบตอนช่วง ยี่สิบ นาทีครับที่มาบีบ fight เนี่ย OG เล่นง่ายกว่าเนาะ ในฮีโร่ที่ตาม position ธรรมชาติครับส่วนนั่น Nigma เนี่ยมันเป็น double farm แล้ว จากเลเซอร์และดาวเรนเจอร์หลักๆคือเดดโปรเฟตด้วยแหละนะครับโอเคเลเซอร์มันจัดการฆ่านั่นฝั่งดูมได้ครับหรือว่าตัวใกล้ๆมือใกล้ๆเท้านะ แต่ทุกๆครั้งเนี่ยใน team fight เนี่ยมอฟฟิงก็ได้ยิงฟรีตลอดฮะ